สั้นหรือยาวหรือเอียงก็ได้นะครับ สาเหตุอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นเป็นต้อกระจกก็ทำให้เกิดภาพซ้อนข้างเดียวได้ เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีแล้วถ้าคุณพ่อผ่าตัดต้อกระจกแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรหลังผ่าภาพซ้อนนั้นน่าจะหายไป
ครับเรียนเชิญนะฮะช่วงถามดีๆมีรางวัลในช่วงนี้ฮะเรียนเชิญเลยครับ
คืออยากจะทราบว่าการที่วัดความดันลูกตาเนี่ยนะฮะ
ครับผม
คุณหมอเอาอะไรไปแตะแล้วตัวเลขมันขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าเป่าลมแล้วมันความตัวเลขมันขึ้นมาได้ยังไงครับ
อ๋อ อ๋อคุณพ่อเป็นคำถามที่ต้องบอกว่าเป็นคำถามเดียวกับนักศึกษาแพทย์เลยนะครับจริงๆแล้ว เราคงสงสัยว่าทำไมเอาอะไรไปแตะแล้วเนี่ยมันถึงมีตัวเลขขึ้นมันก็อันนี้
สำหรับอาทิตย์หน้าค่ะ ใครที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ก็สามารถที่จะตรวจวัดมวลกระดูกได้ แล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโรคกระดูกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อมโรคต่างๆค่ะ ก็จะมีการเสวนาด้วย แล้วก็งานนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ มีจนถึงตอนเช้ามีพิธีเปิด แล้วก็จะมีจนถึงเที่ยงค่ะ